เต้
ไป
เออ
หลอกไปฆ่าปะเนี่ย
ไม่ผ่านใครมาบ้างเนี่ย
ทำไมหรอ ผ่านแชมป์แล้วก็แม็ก แล้วก็พายเนี่ย
โอเค
ทำไมวิ่งตามกันล่ะ
ไปด้วยเฮียกูก็กลัวนายเป็นไรก่อน
ไปไหน
นายเป็นไร
ฮะ มีปืน
โอเค
เข้ามาอีก
ไม่ เข้า
เป็นไรแชร์โลกัน
นายเป็นไรเตี้ยหรือว่าอำเภอ
เตี้ย
โอเค เราเป็น ร่างทรง
นะ ใช่หรอทำไมคิดนานนะ
เราเป็นร่างทรงเฮ้ยนี่ไง
น้ำ
เอ้า
เห็นไหม
เราอยู่กัน3คน
3คนเห็นไหม
เราทำภารกิจ
จะเป็นผมได้อีก
เราอยู่กัน3คน
เราทำภารกิจอยู่
ผมต้องแกล้งเป็นใบแล้วเฮ้ยอุตส่าห์ได้เป็นเป็ด
พี่แบงค์พิงปุ๊บพี่แบงค์
เมื่อกี้พายบอกว่าพายเป็นอะไรนะ
อยากได้ข้อมูลครับ
ได้เลยเมื่อกี้พายบอกว่าพายเป็นอะไรนะ พาย อันแน่
พายไม่พูดผมโหวตนะครับ
เมื่อกี้ เราอยู่กับแชมป์แล้วก็พายในห้องกดปุ่มอ่ะ แล้วพายก็บอกเราว่าเป็นร่างทรงแต่อยู่ดีพายก็ ปาดแชมป์แล้วก็ เหมือนตกใจออกมา
จะโหวตคนนั้นอ่ะ
คนไหนเนี่ย
มัน
พูดสี
ไม่สีฟ้าไงตายแล้วสีฟ้า
อ๋อ
พายมันเนียนเป็นคนโดนใบ
สีฟ้า
แต่ไม่ใช่สีน้ำเงินนะครับ
เราเห็นพาย
ไม่ใช่สีแดง แดงชมพูเหลืองไม่ใช่เราอยู่กัน3คน
มีใครเป็นร่างทรงอีก
เชื่อผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
เราเห็นพายปาแชมป์ต่อหน้าต่อตาเลย
ให้สรุปหมดใครเนี่ยหมดใครเนี่ย
เชื่อเต้ไหมเนี่ย
หมดใครเนี่ย
หมดพาย
ไม่รู้
<laughs>
อ๋อโอเค
พายมันเล่นเป็นคนใบ้
ทำงานแล้ว
อ๋อเล่นเป็นคน
เฮ้ยโดนใบ้ปะเนี่ย
พายมันเล่นเป็นคนใบ้
ใบ้ตัวเองเหรอ
โดโด้ แดง
ไม่เหี้ยเอ้ย ก็พี่แชมป์มันเดินมาปาดอะมันโดนมาโดนน่ะ
ไม่กลับมาอีก
เองได้ด้วยเหรอ
โอเคจบ
ไอ้แชมป์มึงเดินมาโดนน่ะแชมป์
ตีกันเอง
ปิดปาก
เดี๋ยวนะ
ปิดตัวเอง เดี๋ยว
เขาให้ปาดกันเองนะ
เล่นกันคน
มีอีกเหรอ
เดี๋ยว
ไอ้แชมป์
มีอีกเหรอเมื่อกี้ไม่ได้ดู
มี
ใบตัวเอง
เกมสั้นไม่มีโบนัส
แชมป์เดินมาโดนน่ะแชมป์
ไม่ได้เนี่ย
กู
เมื่อกี้เป็ด
ไม่ได้แบบปั่นให้โหวตเลย
โอ้แชมป์เดินมาโดนนะแชมป์กูแบบ กูเห็นแล้วว่าเดินวนโอเคกูรู้แล้วกูเอาชัวร์คือกูกดใบมึงหนึ่งทีแล้วกูก็เดินไปหาเต้ แล้วมึงก็เดินวนมาฟับ เอ้า
ถึงว่าทำไมตกใจแปลก
เอ้าแล้วคือเต้มึงอะกำลังจะตายมึงอะกำลังจะตายแล้วคือแชมป์เหมือนบอดี้การ์ดอะวิ่งมา <laughs> โดนมึงก่อน กูอย่างงงเลยอะ โอ้
เริ่มเกมเลยนะครับ
ไปครับ
ตาสุดท้าย
โอ้ยแกตัว
1 2 3 1 2ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เป็นไรปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นครับ
อ๋อง่ายง่ายอย่างนี้เลย
เออไม่ได้เป็นครับ
ว่า
ก็นึกว่าแบบเป็นอะไรไหมคือแบบสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ กว่าจะเจอพิง
เฮ้ยเฮ้ยเงียบแปลกๆว่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โดนปาดแล้วแหละ
ใช่
ใช่ปะนี่
ครับ ฮะ ฮะ
เป็นไรเป็นไร ปุ๊บเรียบร้อยคอขาด
เฮ้ย
ยัง
อะไรอ่ะ
มึงเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรครับสบายดีครับ
สบายดีครับ
ดีไหม ตอบงี้ดีไหมครับเฮ้ยเอ้า
จัดเลยเปล่าปาดเลยเปล่าจัดเลยเปล่า
เดี๋ยว วิ่งเนื้อ
เดี๋ยว งง
แล้ว
อย่าทิ้งกันจี
เนย
มันไปทางไหนวะ มันไปทางไหนวะ
โอ้ไม่รักกันจริงนี่หว่า
โอ้คนเพียบ
ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ว่า
เต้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 
ฮะ
ไปกับกูไปกับกู กูเป็นเป็ดนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
โอเค ไม่ใช่กูรู้แล้วกูจับไต่ได้แล้ว
ใคร
ก็อีกคนที่ชื่อแดงอ่ะลาลีอ่ะไม่ใช่
โอเคงั้น ข้อมูลตรง
โอเค
เชื่อได้เชื่อได้
รู้สึกเงียบไป
นี่ไง มันเสียจริง ตาม
เฮ้ยเห็นลาเต้ไหมครับ
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่
นี่ไงฮัลโหล
เออเต้ เต้เต้เต้ เต้สีม่วงเต้สีม่วง
ได้เลยงั้นพายเอาสี
เฮ้ย
เป๊ะเลยครับ
ตายแล้ว
คุณไก่จ๋า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
คุณไก่จ๋าคุณมีอะไรจะสารภาพไหมครับ ผม เห็นเต็มตาครับผม
ใช่เหรอวะ
แต่ว่าเป็นแคนาเดียนเหรอ
คุณเล่าเรื่องราวใน
ไม่รู้แคนาเดียนหรือเปล่า
ของคุณมาก่อนครับ Wannabepie คุณเล่าเรื่องราวในฝั่งของคุณครับ
ในมุมมองของผมก็คือผมเนี่ยเดินอยู่นะฮะท่ามกลางผู้คนมากมายเป็นร้อยพัน
เสียเวลา
เออโอเคโอเค ฮะ
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยว
ใครอ่ะ
ผมจะบอกว่า
ไอ้ดีน
นี่แหละ
เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 ดิ
จากพาย
คือไก่จ๋าไก่จ๋าปาดไก่จ๋า
ลีลาจังวะ
ลีลา
ปาด
แค่นั้นแหละ
เนี่ย เจ้าเนื้อแต่
หายแล้วเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ไม่อันมันอันตรายแล้ว
เราอยู่กันสี่คน
ดีจะบีบเสียงทำไม
เราอยู่กันสี่คนเมื่อกี้
ดี
สี่คนสีอะไรบ้างดีน
ทำไมต้องทำเสียงสูงอ่ะ
ทำไมดีนทำเสียงงั้นนะดีน
โอเคกูโดนเหรอ
เออเหมือนกัน
โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วมึง
โอเค
ผ่านใครบ้างผ่านใครบ้างผ่านใครมาบ้าง
กูโดน ไม่มีใครบอกเลย อยู่กันสี่คนเนี่ย
ขำลั่นเลย
โอ้โหรอดแล้ว
ไม่อยู่กันไอ้อะไรวะที่ทำไฟอ่ะอยู่กันหลายคนอ่ะ
โอ้โหรอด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 
แล้วกูโดนตรงนั้นมั้ง
เออ
อ้าว
ตรงนั้นก็แน่นกันอยู่
ทำไม ทำไมไก่จ๋าถึง
เออตรงนั้นนั่นอยู่
ทุกคนทำถูกต้องแล้วครับ ไปทางไหนวะ ลงซ้ายล่างโอเค <coughs>
เรื่องราว
ไปห้องดับไฟอ่ะจำได้เลย
ในอดีต
หนึ่ง
อืม <coughs>
หนึ่งสองสาม
ผม
ไม้
อืม
อยู่ตรงไหนอะ
เดินอยู่ตรงมันคืออะไรวะเดี๋ยวนะขอเปิดดู map ก่อนห้องรปภครับตรงหน้าจอคอมครับ
ห้องรปภอยู่ฝั่งไหนอะ
เปิด map ดู
อยู่ฝั่งไหนอะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
สีชมพูซ้ายอ่ะ
อ๋อ
ผมเดินขึ้นมาเข้ามาในห้องรปภนะฮะท่ามกลางหน้าจอนะผมเจอสองศพนะฮะ
ห้อง รปภ
คือศพ บล็อกโคลี่นะฮะแล้วก็ไมค์คิวมีนะฮะ
รปภอยู่ไหนวะ
ซึ่ งผม
มีใครเป็น sheriff ป่ะหรือว่า double kill
มีใครเป็น sheriff ไหมในเนี้ย
อืม ไม่รู้
เปล่า
แสดงว่าไม่ sheriff ก็ double kill อ่ะ
แต่ตอนทำไฟดินอยู่
ใช่ถ้า
น่าจะ double kill ต้อง double kill ดิก็ไก่จ๋าโดนไปแล้วไง
อีมันคนอะไรอ่ะ
ถ้าพายบอกว่าไก่จ๋า เป็นคนปาด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่ามีใครเป็น sheriff หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละสักคนเนี่ย
อุ้ย
ไม่ไม้ก็บรอกโคลี่อ่ะแต่ปาดกันเองมาแล้ว
ก็ข้ามแล้วทั้งนั้นน่าจะลองปืน
ถ้าไก่จ๋าโดนไปแล้วอ่ะ ไม่แล้วพายเจอคนเดียวหรอ พายเจอศพเดียวหรอ
ใช่ ใช่ใช่ไม่เจอสองศพอยู่ด้วยกันที่ห้องวงจรปิด
เออ ก็นั่นแหละ ปาดกันเองนั่นแหละ
<laughs> สมบูรณ์แบบจะไม่มีใครสาวถึงตัวเราได้
พายเหลือ quest อะไรอ่ะ
กูเหรอ <coughs> เลยอยู่ quest หนึ่งนะ
เหลือฝั่งขวาสี quest อ่ะ
ตรงนี้อะดีน
โอเค
พี่เจออีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะดิ
รัว
ทำไมพี่เจอบ่อยจังอะ
นั่นน่ะดิดีนดีนว่าไงดีน เอาดีน
ๆอ้าว
ดีน
เมื่อกี้เหตุการณ์มันเป็นยังไง
อืม
โดนปิดไหมเปล่าคะ
อืม ดีนเหรอ
ไม่ก็ปิดไมค์ตัวเอง
แล้วพายเจอศพยังไงอ่ะ
ก็เจอดีนยืนอยู่บนศพนั่นแหละ แล้วกูก็วิ่งมา report
แต่เกม มันไวขนาดเนี้ย เหมือนได้ cooldown แล้วได้คิว
<coughs> ผมนะ ผมนะเฮ้ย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 อะไรดีนอะไรดีนอะไรดีนเปิดวอลดีน
โหวตแล้วด้วย โหวตแล้วด้วยเปิดก่อนเลย
เออ
บอกใบ้อะไรหรือเปล่า
เอ้า
ก็พี่พายแล้วแหละจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โคตรร้าย
ขอบคุณครับ
ตายกันให้หมดซะ
สุดยอดจร
เอิอ
งๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีนกูสาห์บอกว่ากูไม่ได้เป็นคนไทยแล้วนะ
บายบาย
<laughs> แคนาเดียน
กูบอกกูไม่ได้ใช้ว่ากูเป็นชาวต่างชาติ
กูใจหายแวบเลย
กูเข้าใจว่ามึงเป็นเซเลบ
กูใจหายแวบเลยต
ไม่เคย ไม่เคยกลัวเป็ดเลยอะกลัวห่าน
อนที่ report ไหมอ่ะ
กูเข้าใจว่ามึงเป็นเซเลบ
นั่นแหละ
โอ้โห
ขอโทษ
โอ้
เซเลบมันขึ้นตอนศพแรกอะเซเลบเพราะเซเลบมันเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่หว่า
เอา แปงก็ไป
นั่นแหละกูลืมไงว่าเซเลบโดนไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ